หวายสุชาภัทรรัชดามาศผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจปรบมือดังๆให้กับพี่ทอมธเนศลีลาพรค่ะ และโค้ชผู้สอนงานนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเต้คุณอ่ายด้วยค่ะ ก็ สิบห้า สิบห้า นาทีต่อจากนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาฟังกันว่าหวายเป็นใครมาจากไหน แล้วถึงตัดสินใจเข้ามาทำตลาดลดไขมันนะคะ ด้วยโปรเจกต์ที่เรียกว่าโปรเจกต์ไขมันแลกเงินนะคะ เข้ามาทำตลาดรีบอร์น ส่วนตัวนะคะเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จบมาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เอกวิชาภาษาญี่ปุ่นจากมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ หลังจากจบมาปุ๊บก็ได้ทำงานอยู่ที่โรงแรมห้าดาวแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่นะคะ เป็นพนักงานต้อนรับส่วนหน้า ตำแหน่งที่หวายทำอ่ะ ชื่อว่าตำแหน่ง Concierge Supervisor นะคะ ซึ่งถามว่าวันที่ไปสมัครงานเนี่ยไม่รู้ด้วยนะ ว่าตำแหน่ง Concierge Supervisor เนี่ยมันคือตำแหน่งอะไร ไปสมัครไว้ก่อนขอเป็น Front Office ไว้ก่อนนะคะ พอกลับมาเปิดดิกฝรั่งเศสที่บ้านนะคะ Concierge แปลว่าคนเฝ้าหน้าประตู ตกลงกูไปเป็นยามใช่ไหม ตกลงไม่ใช่นะคะ เป็นพนักงานต้อนรับส่วนหน้านะคะ อยู่ที่โรงแรมที่นี่ หลายคนถามว่านี่นี่โรงแรมหรือวัด สถาปัตยกรรมคล้ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าแขกในโรงแรมเนี่ยก็จะเดินทางผิดอยู่เสมอๆ เพราะโรงแรมกับวัด ติดกันเลยนะคะ นี่ก็คือล็อบบี้ที่หวายทำงานนะคะ ชื่อโรงแรมชื่อว่า Mandarin Oriental Dara ที วี เชียงใหม่นะคะ ซึ่งถามว่าตอนที่ทำงานโรงแรมนั้นน่ะ happy มาก ห้า ปีในการทำงานโรงแรม เราแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย เราเป็นตัวของตัวเอง เราสามารถ ได้รายได้ที่เยอะมาก ไม่ต้องทำงานออฟฟิศจ๋านะคะ แล้วก็ได้ฝึก skill ในการพูดคุยกับผู้คนนะคะ แต่แน่นอนเหรียญมีสองด้านเสมอๆ งานทุกงานจะมีทั้งสิ่งที่เราชอบ แล้วก็สิ่งที่เราไม่ได้ชอบ ธรรมชาติของงานโรงแรมที่ลึกๆอ่ะหวายก็ไม่ได้ชอบนะคะ มีดังต่อไปนี้ หนึ่งก็คือเราอะลึกๆเราก็ไม่ได้อยากเข้าเวรเป็นกะหรอก เราไม่อยากเข้าเวรบ่ายสามเลิกเที่ยงคืน เราไม่ได้อยากเข้าเจ็ดโมงเลิกสี่โมงเย็น เราไม่ได้อยากเข้าห้าทุ่มเลิกเช้า หวายเป็นตำแหน่ง supervisor รอบบ่าย นั่นหมายความว่าห้าปีตลอดระยะเวลาที่ทำงานโรงแรม หวายเข้าเวรบ่ายสามเลิกเที่ยงคืนทุกวันตลอดระยะเวลาห้าปี ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะเสาร์อาทิตย์อ่ะจะเป็นวันหยุดของหัวหน้า หวายไม่มีทางได้หยุดอยู่อยู่แล้วนะคะ และไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ ไม่มีวันปีใหม่ ไม่มีวันสงกรานต์ ไม่มีวันลอยกระทง วันเทศกาลเหล่านี้เราไม่ได้อยากไปร่วมกับเทศกาลหรอก แต่เราอยากอยู่กับครอบครัว เราอยากอยู่กับคนที่เรารัก เราอยากอยู่กับเพื่อนของเรา แต่เราไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบนั้นเลยตลอดห้าปีเต็ม ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อ๋อมีคำคำหนึ่งที่หวายได้ยินมานะคะ เขาบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าอนาคตเราจะเป็นอย่างไร ให้ดูรุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อนเรา วันนั้นนะคะหวายไม่ได้ดูแค่รุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อน หวายดูคนที่ทำทำงานตำแหน่งสูงสุดในสายอาชีพหวายเลยนั่นก็คือตำแหน่ง จี เอ็ม หรือ General Manager นะคะ เวลามีเทศกาล Happy New Year หรืองานเลี้ยงปีใหม่ของโรงแรมนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการเคาน์ดาวน์เนี่ยห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโป้ง Happy New Year นะคะ วันนั้นน่ะทั้งโรงแรมเขาจะ cancel day off เขาจะให้พนักงานทุกคนนะมาต้อนรับแขกนะคะแล้วก็เข้าเวรเป็นกะตามปกติแต่ตอน Happy New Year เนี่ยฝ่ายบริหารตั้งแต่ Supervisor ขึ้นไปทุกคนต้องอยู่แล้วล่ะ คำถามคือต่อให้เป็นตำแหน่งสูงสุดในโรงแรมนะคะ มันก็ยืนข้างเรานี่แหละ วันนั้นเราเลยตัดสินใจถามตัวเองนะคะว่า ถ้าทุกๆปีหลังจากนี้จนกว่าจะเกษียณลึกๆเราอยากมีวิถีชีวิตอย่างเงี้ยตลอดชีวิตไปจริงหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่เราต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างณวันนั้นอยากเปลี่ยนงานแต่ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เรากลับมาถามตัวเองว่าจริงๆเราเบื่องานเบื่อคน หรือลึกๆอ่ะเราเบื่ออาชีพลูกจ้างกันแน่ หวายคุยกับตัวเองนะคะว่าถ้าอยากเปลี่ยนงานต้องรีบเปลี่ยนวันนั้นหวายอายุยี่สิบเจ็ดปี อายุยี่สิบเจ็ดปียังเบื่อขนาดนั้นแล้วถ้าสามสิบเจ็ดล่ะแล้วถ้าสี่สิบเจ็ดล่ะแล้วถ้าเราไปเบื่อสุดๆตอนสี่สิบเจ็ดแบบทนไม่ไหวแล้วแล้วเราอยากเปลี่ยนงานตอนนั้นโอกาสจะเหลือน้อยสุดๆเลยณวันนั้นก็เลยตัดสินใจเอาวะลุยกำลังจะมีวิสัยทัศน์อยู่แล้วเชียวนะคะวิกฤตดันมาก่อน ตอนนั้นมีกีฬาสีแห่งชาติปีห้าหนึ่งนะคะทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่สองสีก็คือเหลืองกับแดงแล้วเขาก็ตัดสินใจไปเล่นกีฬากันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะก็มีการปิดสนามบินเกิดขึ้นซึ่งณตอนนั้นมันไม่ได้มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมธุรกิจอื่นๆนะแต่มันมีผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างหนักเลยปิดสนามบินปลายปีห้าหนึ่งแต่ลำบากจนถึงปีห้าสองตลอดทั้งปีของธุรกิจการท่องเที่ยวเลยนะคะเพราะคนต่างชาติเขาก็ไม่เที่ยวประเทศไทยเพราะเขาคิดว่าประเทศเราอ่ะอันตรายน่ากลัว แขกทุกคนนะคะ cancel อ่า reservation หมดเลยนะคะ พนักงานโดนผลกระทบดังต่อไปนี้ณตอนนั้นนะคะ หวายโดน leave without pay หวายโดนหยุดเพิ่มแต่จ่ายเงินเดือนแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใครที่อายุงานไม่ได้เยอะมากก็ถูกให้ออกจากงานนะคะณวันนั้นโชคดีหวายอยู่ตั้งแต่ โรงแรมเริ่มเปิดเลยเขาก็เลยแบบถ้าเกิดออกเขาจะต้องจ่ายค่าชดเชยเยอะเขาเลยไม่ได้เอาเราออกนะคะแต่ทำงานเนี่ยไปทำงานแต่ละวัน occupancy เนี่ยก็คือการเช็คอินเช็คเอาท์เท่ากับศูนย์เลยนะไม่มีคนเข้าออกเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยปัญหาก็คือประเด็นก็คือตอนนั้นเนี่ยมีจุดที่ทำให้เราเปิดโลกทัศน์เลยนะคะ มันมีครอบครัวตระกูลตระกูลหนึ่งอะมาพักโรงแรมปิดโรงแรมแบบหลายห้องเลยนะเกือบครึ่งโรงแรมเลย ชื่อครอบครัวจิราธิวัฒน์ เชื่อไหมในวันนั้นหวายยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปว่าเขาคือใครหวายเอานามสกุลนี้นะคะไป search ใน Google เจียรวนนท์เอ้ยเจียราธิวัฒน์โทษทีนามสกุลเจียรวนนท์นะคะหวายเอาไป search Google ว่าเจียรวนนท์คือใครวะ สุดท้ายค้นพบว่าคุณธนินท์เจียรวนนท์นะคะ เป็นมหาเศรษฐีในประเทศไทยหลังจากนั้นเริ่ม search Google มากขึ้นเพราะว่างานไงก็ search Google เลยสิบอันดับคนที่รวยที่สุดในประเทศไทยเขาทำงานอะไรกันสุดท้ายค้นพบว่าคนที่จะรวยอ่ะไม่ต้องต้องไม่เป็นลูกจ้างคนรวยต้องทำธุรกิจส่วนตัวณวันนั้นนะคะเริ่มหาข้อมูลเริ่มดูรายการ เอส เอ็ม อี ตีแตกดูรายการอายุน้อยร้อยล้านดูย้อนหลังเพื่อให้มีแรงบันดาลใจอยากทำให้เราอยากออกมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างตัดสินใจลาออกหลายคนบอกมึงบ้าไปแล้วคนรอบตัวบอกบ้าไปแล้วโดนล้างสมองแล้ว ไม่เสียดายเหรอห้าปีที่ทำงานโรงแรมมาเป็นตั้ง เอ่อ supervisor หวายบอกอย่าเสียดายเวลาที่ผ่านมา แต่จงเสียดายชีวิตที่เหลืออยู่ดีกว่า ทำไปอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปี ต่อให้เกษียณยังไม่รู้เลยว่าจะได้ในสิ่งที่เราต้องการจริงหรือเปล่า วันนั้นตัดสินใจเลือกทำธุรกิจส่วนตัวเพราะหวังลึกๆว่าอยากได้เงินแล้วก็เวลามากกว่าการเป็นลูกจ้าง เข้าใจว่าการจะทำธุรกิจส่วนตัวต้องเริ่มจากสิ่งที่เราชอบ วันนั้นชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นชีวิตจิตใจนะคะตอนนั้นอยู่กรุงเทพชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครไปจีบเจ้าของร้านอยู่นานมากขอซื้อสูตรได้ไหมนะคะเขาไม่มีนโยบายขายแฟรนไชส์ไม่มีนโยบายขายสูตร แต่คุยไปหวายก็ไปวายไอจอยว่าทำไมถึงอยากขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ สุดท้ายจนแล้วจนรอดเขาก็เลยบอกว่าอ่ะยอมยอมใจมาตื้ออยู่นานเขาก็เลยสอนให้ฟรีเลยนะคะแล้วก็แต่ต้องมาเรียนกับคนต้มน้ำซุปของเขาเองตอนตีสี่เป็นคนเขมร วันแรกหวายไปไปตั้งใจจดโอ้โหจดไม่ได้เลยพูดไทยยังไม่ชัดเลยหวายก็เลยไปตั้งกล้องตั้งวิดีโอแล้วก็ทำทุกอย่างค่อยๆมาทำเรียนไปเรื่อยๆนะคะจนมาเปิดร้านเป็นของตัวเองที่เชียงใหม่นั่นก็คือชื่อว่าร้านคุณยายก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะขายชามละสิบบาทเหมือนกันเลยทางเข้ากองบินสี่สิบเอ็ดเหมือนกันเลยวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะผิดหมด สุดท้ายอ่ะเราก็แต่แต่ตอนแรกอ่ะคนคนเยอะมากๆเลยนะสี่เดือนแรกนะคะเพราะว่ายิงแอดโฆษณาด้วยว่าอย่างนั้นนะคะนี่คือบรรยากาศในร้านนะในร้านก็คนเต็มต้องขยายโต๊ะมานอกร้านโอ้โหอย่างกับเก้าอี้ดนตรีเลยนะคะ พวกเราอยากเห็นเท่าแก่ไหมคะว่าเท่าแก่อยู่ไหน เท่าแก่อยู่นี่ค่ะ ไม่ใช่คนโพกผ้าสีขาวนะคะคนนี้ค่ะหวายเนี่ยทำทุกตำแหน่งเลยอะไรที่เหนื่อยอะไรที่หนักอะไรที่ร้อนเนี่ยเราทำหมดเลยนะคะสุดท้ายเนี่ย เราเลยรู้เลยว่าแบบ ในความเป็นจริงอะ เงินกับเวลาไม่เคยมาพร้อมกันถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวถ้าลูกค้าเยอะสุดๆเวลาไม่มีทางมีถ้าเวลาว่างมากๆแสดงว่าลูกค้าไม่มีเตรียมเจ๊งได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอสิ่งที่ได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งสี่เดือนแรกแบบเฮงมากเลยนะคะยอดธุรกิจนะเดือนแรก หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน จนปาไปล้านหนึ่งนะคะโอ้โหนับเงินแบบจนเกือบซื้อเครื่องนับเงินอะ แต่สุดท้ายแล้วปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้มีมหาศาลไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถไม่ว่าจะเป็นเจ้าของพื้นที่นะคะเขาเห็นเราขายดีเขาก็สร้างตึกเอาที่จอดรถไปทำสร้างตึกสุดท้ายไม่มีที่จอดรถลูกค้าก็ไม่มี ลักษณะแบบนั้นนะคะแต่หนักกว่านั้นก็คือปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้สุดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง วิกฤตต่างๆหรือการเมืองนะคะในปีนั้นเนี่ยก็จะมีคุณลุงท่านหนึ่งนะคะชื่อดังเลยแหละเขาก็มาบอกว่าเขาอะจะมาทำให้ประเทศเราดีขึ้นนะคะแล้วเขาก็มาเป็นนายกแล้วก็วางแผนอยู่ยาว <laughs> นั้นตอนนั้นปีห้าเจ็ดนะไม่รู้ว่าหวายจะโดนอุ้มหรือเปล่านะคะ ไม่พูดชื่อแล้วกันนะอยู่ยาวจริงจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณลุงเนี่ยก็แต่งเพลงให้เราฟังทุกเย็นนะคะแล้วเขาก็ทำให้เรากลับบ้านเร็วขึ้นร้านหวายปิดสามทุ่มครึ่งแต่มันมีเคอร์ฟิวอ่ะมันก็ต้องปิดเร็วขึ้นตั้งแต่หกโมงเย็นทุ่มหนึ่งลูกค้าก็หายไปเยอะมากๆเลยนะคะนี่ก็คือปัจจัยอย่างที่สองที่แบบโอ้โหควบคุมไม่ได้เลย ผลปรากฏว่าสุขภาพเริ่มแย่น้ำหนักปาไปเก้าสิบกิโลตอนนั้นพอเริ่มมีเงินเริ่มละรู้สึกว่าแบบหนักละสุขภาพเราตั้งใจที่อยากจะลดน้ำหนักทำทุกวิถีเลยทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเต้นแอโรบิกแดนซ์เริ่มเจ็บหัวเข่าเพราะเราน้ำหนักเก้าสิบไงเรากำลังเอาร่างคนเก้าสิบไปเต้นแอโรบิกแดนซ์นะคะก็เหนื่อยหอบนะคะ ต่อมากินยาลดความอ้วนเผื่อเร็วเผื่อช่วยได้ไหวกินยาทุกประเภทนะคะที่เขาบอกว่าดีดีดีนะคะแล้วสักพัก ไอ้ร้านยานั้นนะก็ออกข่าวหนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวนะคะว่าโดนคนตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นับแคลอรี่ก็ทำทำได้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะตั้งใจจะกินวันละแปดร้อยแคล มื้อเช้ากินอะไรมื้อเช้ากินส้มตำมื้อกลางวันกินส้มตำเคยเข้าใจว่าส้มตำกินแล้วไม่อ้วน แต่หุ่นมานะคะก็ลดได้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็จะมีจุดตัน ที่สุดเลยก็คือหวายตัดสินใจซื้อโปรแกรมดูดไขมันนะคะเหมาจ่ายทั้งตัว สามแสน บาท ดูดไปแล้วสุดท้ายนะคะมันไม่สามารถดูดทั้ง สามแสน ดูดทั้งตัวได้เพราะจุดครั้งหนึ่งสามารถดูดได้ไม่เกิน พัน ซีซี ดูดเกินกว่านี้คืออันตรายต่อชีวิต นี่คือ before อ้าวยังไม่ได้มี before นะคะแล้วแล้วสุดท้ายมันก็คือยังยังไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการถามว่าหวายรู้จักรีบอนก่อนใครหวายรู้จักก่อนใครแน่นอนนะคะเพราะหวายทำ Legacy ตั้งแต่ปีแรก แต่หวายเนี่ยเขาบอกว่ารีบอนให้กินทดแทนมื้ออาหารแต่หวายเนี่ยเลือกที่จะกินเสริม นี่คือ before เราอยากเห็น after ไหมคะ นี่คือ after <laughs> บางคนถามนี่ after after แล้วนะคะผอมลงตรงไหนติ่งหูผอมลงนะคะ ตอนนั้นเลยทำใจแล้วล่ะว่าเราคงเป็นคนโครงใหญ่เราคงมี ดี เอ็น เอ คนอ้วนลดไม่ได้หรอกจนกระทั่งมีน้องที่สนิทมากนะคะเป็นทีมงานอยู่ที่จังหวัดลำปางก็คือไอติม ไอติมเนี่ยตั้งแต่หุ่นก่อนท้องคือหุ่นดีมากจนกระทั่งเขาท้องจนกระทั่งหลังคลอดที่มีน้ำหนักเหลือเนี่ยติดตัวเขาอยู่ยี่สิบกว่ากิโลนะคะเขาเริ่มทานรีบอนอย่างตั้งใจ วิหุ่นดีมากเลยอะนี่คือหุ่นของคุณแม่ลูกหนึ่ง นี่คือหุ่นของคนที่ยังไม่ได้ท้อง เราเลยตัดสินใจกลับมามีความเชื่อว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราน่าจะทำได้ถ้าไอติมทำได้เราน่าจะทำได้นะคะเลยตัดสินใจว่าถ้าเราทำเหมือนเดิมเราต้องได้เหมือนเดิมเปลี่ยนจากการกินเสริมต้องมากินตามโปรแกรมก็คือกินทดแทนมื้ออาหารนะคะซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ได้ง่ายเลยนะในการที่เราจะเริ่มทำนะคะหวายเริ่มจากเก้าสิบลดมาเหลือแปดสิบห้าไม่ยอมถ่าย before ตอนเก้าสิบด้วยนะมันทุเรศมากนะคะเลยมาถ่ายตอนแปดสิบห้านะคะคุณต่อบอกให้ถ่ายไว้ มีหลายสิ่งที่พฤติกรรมเรามันไม่สามารถทำให้เราเอาชนะใจตัวเองได้เพราะเราอะตามใจตัวเองมันนานมากนะคะมีหนังสือเล่มนึงเขาบอกว่า ชื่อหนังสือว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยนิสัยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาพูดถึงงานวิจัยงานหนึ่งนะคะโดยที่เขาเอาหนูตัวหนึ่งเนี่ยมาและมีทางแยกสองทางนะคะ ในขณะที่ หนูเนี่ยเวลาไปถึงทางแยกอะคลื่นในสมองหนูอะจะมีการความคิดว่าจะซ้ายดีขวาดีซ้ายดีขวาดีซ้ายดีขวาดีแล้วเขาก็เลยทดลองเอาช็อกโกแลตไปไว้ทางซ้ายนะคะ หนูเนี่ยไม่ต้องผ่านความคิดเลยได้กลิ่นช็อกโกแลตหนูวิ่งไปทางซ้ายแล้วก็ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องทุกวัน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  จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งเดือนเขาเอาช็อกโกแลตออก แล้วก็ปล่อยหนูตัวเดิมไปทางเดิมเชื่อไหมว่าหนูวิ่งไปทางซ้ายโดยที่ไม่ต้องผ่านความคิดเลยฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ตู้เย็นไหวมาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีคือแบบชอบกินดึกแล้วก็แบบ enjoy eating ชอบกินนู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเขาเลยในหนังสือเล่มนั้นบอกวิธีการที่ลดความอ้วนให้ประสบความสำเร็จด้วยนะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนกิจวัตรซ้ำๆอย่างต่อเนื่องห้ามหยุดคิดเด็ดขาดหิวปุ๊บอยากกินปุ๊บฉีกโปรตีนกินทันทีพอฉีกโปรตีนกินจะทำให้เราอะฝืนใจได้เอาชนะใจได้แล้วก็เมื่อไหร่ที่อยากจะหลุดเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยมาขนาดนี้แล้วไปต่อเหอะ เลยทำให้หวายสามารถลดจาก แปดสิบห้า กิโลมาเหลือที่ หกสิบเจ็ด กิโลกรัมได้ในระยะเวลาไม่เกิน ห้า เดือนนะคะที่ตั้งใจกินรีบอนจริงๆบุคลิกภาพดีขึ้นกล้าถ่ายรูปมากขึ้นอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆมากยิ่งขึ้นนะคะและพลังของ attraction marketing เนี่ยทำให้เพื่อนสนิทจริงๆในชีวิตเลยนะคะที่รู้จักกับหวายมาเป็น ยี่สิบ ปีนะตัดสินใจเข้ามากินด้วยกันคนแรกนะคะคุณนุ่มคุณนุ่มเนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อนสนิทอีกทีรู้จักกันมา ยี่สิบ ปีนะคะ ตลอดตั้งแต่เรียนมหาลัยเนี่ยรู้จักกันก็คือเจอกันแต่ร้านเหล้าตลอดเลยนะคะจนกระทั่งคุณนุ่มเนี่ยแต่งงานแล้วก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะแล้วเขาก็ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ในช่วงปีที่ผ่านมาตอนสิ้นปีนะคะเราก็มาเจอกันรอบหนึ่ง แล้วนุ่มก็มาอัปเดตชีวิตให้ฟังว่าเฮ้ยนุ่มอ้วนขึ้นมาก แล้วก็เกิดภาวะแท้งคุกคามนะคะนุ่มบอกว่าเสียใจหนักมากเพราะอยากมีลูกคนที่สองแต่จะไม่มีวันกลับไปมีลูกคนที่สองแน่นอนถ้ายังกลับไม่กลับไปผอมน้ำหนักห้าสิบห้าเท่าเดิมนะคะ หวายก็เลยลองเล่าเรื่องโปรเจกต์ไขมันแลกเงินให้ฟังเพราะเขาต้องการหางานที่เชียงใหม่ด้วยหวายบอกว่าไหนๆก็จะลดไขมันอยู่แล้วไหนๆก็อยากมีเวลาเลี้ยงลูกด้วยลดไขมันแล้วถ้าลดได้เรามาทำตลาดดึงดูดโปรเจกต์ไขมันแลกเงินด้วยกันหลังจากนั้นนุ่มใช้ระยะเวลาเพียงแค่สามเดือนนะคะลดน้ำหนักลดหุ่นเนี่ยลดไขมันได้อย่างเห็นได้ชัดนี่คือนุ่มปัจจุบันหุ่นดีมากแล้วก็ปัจจุบันนุ่มสามารถ มีรายได้จากโปรเจกต์ไขมันแลกเงินไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาทต่อเดือนเลยนะคะจากการที่นุ่มหุ่นดีขึ้นเนี่ยนะคะก็ทำให้เพื่อนสนิทหวายคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทนุ่มเช่นเดียวกันคนนี้เป็นเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิตเลยนะคะเป็นเพื่อนสนิทมายี่สิบปี รู้หมดทุกอย่างว่าหวายประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายรู้หมดทุกอย่างว่าหวายได้ไปเที่ยวต่างประเทศรู้ว่าหวายทำตลาดโปรเจกต์ไขมันแลกเงินรู้หวายพาเขาไปด้วยทุกที่พูดคำเดียวเลยเพื่อนหวายบอกคนนี้นะคะบอกว่าอย่ามายุ่งกับกู จนกระทั่งพอนุ่มลดได้หวายลดได้ลีนะคะตอนสิ้นปีที่ผ่านมาลีก็เลยบอกว่าวันปีใหม่เลยนะถามว่า ถ้าเขาเนี่ยกินรีบอนเขาจะลดไหมหวายบอกลดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่กินรีบอนแล้วไม่มีทางลดสุดท้ายลีนะคะก็เลยตั้งใจกินรีบอนนะคะสามารถลดไขมันนะคะจากแปดสิบสี่กิโลกรัมเหลือเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมแล้วก็แบบมีคนทักเยอะมากความมั่นใจกลับมาเต็มที่เลยนะคะ แล้วหลังจากที่ลีเนี่ยผอมลงนะคะก็มีเพื่อนอยู่คนนึงชื่อส้มนะคะส้มเนี่ยเป็นเมียของเพื่อนที่สนิทมากๆตอนสมัยงานทำงานโรงแรมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วด้วยกันนะคะซึ่งปัจจุบันเนี้ยหวายสนิทกับเมียเพื่อนนะมากกว่าเพื่อนแล้วนะคะก็คือไป hang out ด้วยกันสามคนเนี้ยต่อให้ไม่มีรีบอนต่อให้ไม่มีธุรกิจเลกาซี่เราก็จะชอบ hang out ด้วยกันนี่คือคนกลุ่มที่เราอยาก hang out ด้วยทั่วโลกด้วยที่สุดในชีวิตแล้วนะคะส้มเห็นลีผอมลงส้มก็เลยตัดสินใจคุยกันอยู่ครึ่งปีอะส้มตัดสินใจตอนปีนี้นะคะแล้วก็เริ่มทานรีบอนส้มเริ่มทานเนี่ยจากที่อยากสุขภาพดีนะคะ ลดน้ำหนักจากเจ็ดสิบกิโลเหลือหกสิบสี่กิโลน้ำหนักลดไม่ได้เยอะ แบบเปรี้ยงปร้างแต่หุ่นเปลี่ยนแบบสุดจริงๆนะคะซึ่งสามคนนี้คือคนที่หวายอยากเที่ยวทั่วโลกด้วยอยาก hang out ทั่วโลกด้วยนะคะ จากการที่เราทำโปรเจกต์ไขมันแลกเงินมาห้าปีนะคะปัจจุบันเนี่ยหวายมีรายได้ล่าสุดก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์นี่คือรายได้ต่อเดือนนะคะ และได้ท่องเที่ยวฟรีทั่วโลกปัจจุบันซื้ออิสรภาพให้กับตัวเองนะคะตื่นกี่โมงก็ได้นอนกี่โมงก็ได้ไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้องนะคะ และยังไม่เพียงแค่นั้นนะคะจากการที่เราประสบความสำเร็จแล้วเรายังสามารถส่งต่อความสำเร็จให้กับทีมงานได้ด้วยปัจจุบันหวายมีทีมงานที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนมากถึงสิบเอ็ดคนนะคะ มีคุณพึชคุณเบลนะคะที่มีรายได้มากกว่า สามแสนสามหมื่น บาทต่อเดือนคุณอั๋นคุณอิ๋ว สามแสน บาทต่อเดือนพี่ตะ สองแสนเจ็ดหมื่น ต่อเดือนคุณโน้ตไหวเขียนชื่อผิดนะคุณโน้ตคุณน้ำฝนนะคะ แสนห้าต่อเดือนคุณท็อตคุณฝ้าย แสนสี่ต่อเดือนคุณจ๋านะคะ แสนสามต่อเดือนพี่ตั้มลันโบนะคะ แสนหนึ่งหมื่นต่อเดือน คุณจุนคุณตัวคุณโอ๊ตคุณเอ็มคุณแคทคุณต่อคุณติมนะคะ รายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนทั้งสิบเอ็ดคนพลิกชีวิต เปลี่ยนแบบหนึ่งปีมหัศจรรย์เลยนะคะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ร่วมหัวจมท้ายด้วยกันเสียเหงื่อเสียน้ำตาด้วยกันปัจจุบันนี้เขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ แน่นอนหวายกำลังจะบอกว่าวิกฤตครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ปีห้าหนึ่งมีปิดสนามบินปีห้าเจ็ดมีเคอร์ฟิวจากรัฐประหารปีหกสามปีนี้มีโควิดถ้าวันนั้นหวายยังคงทำงานโรงแรมหวายไม่กล้าเปลี่ยนแปลงยังคงทำงานเหมือนเดิมปัจจุบันนี้โรงแรมที่หวายเคยทำปิดกิจการชั่วคราวแล้วเขาประกาศว่าเขาจะเปิดกิจการอีกครั้งคือวันที่หนึ่งสิงหาคมหวายก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะกลับมาเปิดกิจการได้หรือเปล่าเพราะมันก็มีข่าวลือมาว่าเอ๊ะจะล้มหรือเปล่าแล้วเขาก็มาออกแก้ข่าวว่าเฮ้ยเขาไม่ล้มนะ วันนี้หวายไม่ต้องลุ้นแล้วแหละว่าเขาจะล้มหรือไม่ล้ม ที่แน่ๆหวายไม่ล้มชัวร์ๆหวายทำมาทั้งหมดสามงานนะคะ ห้าปีที่ทำโรงแรมสองปีที่ทำธุรกิจและห้าปีที่ทำเลกาซี่ห้าปีที่ทำโรงแรมหวายได้เงินเดือนเดือนละ หมื่นแปดพัน สองปีที่ทำธุรกิจปัจจุบันนี้ยังไม่คืนทุนเลยนะคะ ห้าปีเนี่ยปัจจุบันได้รายได้ สองแสน บาทต่อเดือนของ Legacy ทำโรงแรมทำหกวันต่อสัปดาห์ทำร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีวันหยุดทำทุกวัน ทำ Legacy นะคะ work from everywhere ทำที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เมื่อไหร่ก็ได้เวลาไหนก็ได้ ทำโรงแรมเข้าเวรเป็นกะเบื่อเจ้านายเบื่อลูกน้องทำร้านก๋วยเตี๋ยวตื่นก่อนนอนทีหลังมีลูกจ้างเป็นภาระ ทำ Legacy ตื่นกี่โมงก็ได้นอนกี่โมงก็ได้ไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้อง รายได้รวมที่ทำงานโรงแรมห้าปีนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รายได้รวมจากการขายก๋วยเตี๋ยวนะคะบอกเลยว่า ยิ้มอ่อน ตีเป็นค่าเงินไม่ได้นะคะ คือมันไม่มีไง ส่วนทำ Legacy ห้าปีรายได้รวมทั้งหมดนะคะ หกล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท และหวายสามารถซื้ออิสรภาพให้กับตัวเองปลดหนี้บัตรเครดิตปลดหนี้ทุกบาททุกสตางค์ให้กับครอบครัวนะคะหวายทำให้ป๊ากับแม่สามารถซื้ออิสรภาพให้กับตัวเองได้แล้วก็มา support ครอบครัวด้วยนะคะ โชคดี ที่วันนั้นตัดสินใจซื้อ เลือกทางเดินของชีวิตของตัวเองซื้ออิสรภาพให้กับตัวเองโชคดีที่เลือก Legacy โชคดีที่ให้โอกาสตัวเอง โชคดีที่ Reborn หวายสุชาภัทรรัชดามาศสวัสดีค่ะ